กระผมพลเอกประวิทย์วงสุวรรณหัวหน้าพักพลังประชารัฐสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพักพลังประชารัฐในฐานะหัวหน้าพักร่วมฝ่ายคา้านพร้อมด้วยสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรพักพลังประชารัฐได้เข้าชื่อเสนอยติอภิปรายทั่วไปไม่ไว้วางใจนางสาวแพรทองทานชินวัตร นายกระธนตรีเป็นผู้มีพฤติการอันไม่อาจไว้วางใจได้ให้บริหารราชการแผ่นดินในฐานะนายกรฐธนตรีได้ต่อไปอีกประเด็นแรกการในยเดินดำเนินนโยบา,ายทางด้านเศรษฐกิจผิดพลาดล้มเหลววันนี้พี่น้องประชาชนเดือดร้อน แสนสาหัสเกิดปัญหาทุกยากทุกขัวละแหงปัญหาปากท้องไม่ได้รับการแก้ไขอย่างที่รัฐบาลได้ให้คำมั่นสัญญาพนักงานถูกเลิกจ้างบริษัทห้างร้านปิดกิจการจำนวนมากการแก้ไขปัญหาไม่ตรงจุดผิดที่ผิดทางประชาชนเกิดปัญหา นี่สินทั้งในระบบและนอกระบบนี่ครัวเรือนสูงถึงร้อยสี่เปอร์เซ็นต์ผมพยายามเอาใจช่วยท่านนายกให้แก้ปัญหาปากท้องพี่น้องประชาชนได้สำเร็จนะครับเพราะเห็นว่านายกรัฐมนตรีเคยบริหารด้านเศรษฐกิจมาก่อนด้านธุรกิจมาก่อนคงมีประสบการณ์ ที่จะมาช่วยประเทศชาติได้บ้างแต่ปรากฏว่านายกรัฐมนตรีไม่สามารถแก้ปัญหาเศรษฐกิจให้ดีขึ้นซ้ำยังถอยหลังไปอีกจนดีพีจของไทยลังท้ายในกลุ่มอาเซียนประเทศอาเซียนและที่สำคัญคือการตัดสินใจที่ผิดพลาดขาดความรู้ความเข้าใจในเรื่องเศรษฐกิจด้วยการตัดงบประมาณ นับแสนล้านบาทที่ควรจะอัดฉีดเข้าสู่เศรษฐกิจแต่นายกลำตรีกับเอาเงินก้อนนี้ไปจากเงินหมืน่นซึ่งธนาคารโลกและกองทุน IMF ได้ออกมาเตือนแล้วว่าการแจกเงินหมื่นไม่ได้ผลควรกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านโครงการต่างๆแทนถ้านายกฤษีได้ศึกษาข้อมูลเศรษฐกิจอย่างรอบคอบในทุกด้าน วันนี้คนไทยคงจะไม่ลำบากทุกใจในเรื่องปากท้องอย่างแสนสาเหตุสาหัสเช่นนี้ท่านจะนำพาประเทศให้รอดพ้นปัญหาเหล่านี้ได้อย่างไรประเด็นต่อมาผมห่วงประเทศชาติเป็นอย่างมากและไม่สบายใจต่อการดำเนินนโยบายต่างประเทศและความมั่นคงคือเรื่อง MOU44 ที่วันนี้ท่านพาประเทศชาติ สู่ความเสี่ยงต่อการสูญเสียดินแดนและทรัพยากรทางทะเลมูลค่ามหาศาลที่น่าเศร้าใจคือลูกเรือของประเทศไทยที่นายกรัฐปลีรับปากว่าจะนำกลับมาแต่นี่ก็ผ่านมาสี่เดือนแล้วก็ยังไม่ได้กลับในฐานะที่ผมทำงานด้านความมั่นคงมาตลอดทั้งชีวิตเป็นผู้บัญชาการหารบกเป็นรองนายกรัฐมนตรีด้านความมั่นคง และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมผมทราบดีว่างานด้านผลงานด้านความมัน่นคงไม่ใช่เรื่องง่ายๆจำเป็นต้องอาศัยความรู้ความเข้าใจและประสบการณ์ในหลายๆมิติอย่างมากผมเห็นใจท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องมาเป็นผู้ตัดสินใจในเรื่องที่ท่านไม่มีประสบการณ์แต่เรื่องความมั่นคงของชาติสำคัญอย่างยิ่งประเทศชาติไม่ใช่เวที ที่จะให้มือสมัครเล่นมาซ้อมมือได้นะครับประเด็นที่3การบริหารราชการแผ่นดินของนายยกรัฐมนตรีโดยเฉพาะร่างกฎหมายประกอบธุรกิจสถาบันเทิงครบวงจรที่เรียกว่า i n t e r ทอร์เน็ตเอ็นเ e อร์เทนเมนรัฐบาลพยายามที่จะผลักดันมันมีช่องทำให้เกิดการทุจริตเชิงนโยบายเอื้อประโยชน์ส่วนตนและพวกค้อง ขอย้ำว่าคาซุนโนจะนำชาติไปสู่ความหายนะอันตรายอย่างที่สุดเพราะจะทำให้สังคมอ่อนแอและเกิดธุรกิจสีเทาติดตามมาอีกมากซึ่งทุกวันนี้การปล่อยปะละเลยในเรื่องต่างๆก็ส่งผลให้ไทยได้กลายเป็นแหล่งฟอกเงินธุรกิจสีเทาปัญหายาเสพติดอาชญากรรมและ พนันออนไลน์มากมายท่านได้ทำนิติกรรมอําพรางยื่นบัญชีทรัพย์สินอันเป็นเท็จเพื่อหลีกเลี่ยงภาษีอันเป็นการฝ่าฝืนมาตรฐานทางจริยธรรมอย่างร้ายแรงเรื่องการถือหุ้นบริษัทเอาพายก็อฟแอนด์สปอร์ตคขับจำกัดทั้งทั้งที่รู้ว่าเป็นที่ดินทรีีสง์ท่านไม่ควรสแสวงประโยชน์ในทางที่ผิดนอกจากนั้น ท่านได้ปล่อยปละละเลยให้บุคคลในครอบครัวมากระทำให้เกิดผลกระทบต่อการปฏิบัติหน้าที่ท่านประธานที่เคารพการที่บุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีได้เรียกแกนนำของพรรคการเมืองไปพูดคุยในการจัดตั้งรัฐบาลที่บ้านจันทรสง่าและบุคคลในครอบครัวของท่านนายกรัฐมนตรีทำตัวเป็นผู้มีอิทธิพลเหนือพรรค สอบไปในทางครอบงำหรือไม่เรื่องนี้ขอให้เป็นไปขอให้ขอให้เป็นไปตามการตรวจสอบขององค์กรที่เกี่ยวข้องต่อไปผมจะเป็นผลจะเป็นอย่างไรนั้นผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินทันเองทั้งหมดที่เปล่าที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนั้นไม่ใช่กล่าวหาด้วยความอาคติแต่ตามหลักฐานข้อเท็จจริงทุกท่้นทุกประการ สส,อสอของพรรคพลังประชารัฐอีกสีท่านจะนำเสนอในรายละเอียดต่อไปผมขอขอบคุณทุกท่านในที่นี้โดยเฉพาะท่านนายกรัฐมนตรีประชาชนทุกคนที่รับฟังในสิ่งที่ผมพูดผมเป็นคนพูดไม่เก่งอาจไม่กระฉับกระเฉงเท่ากับตอนเป็นหนุ่มๆผมยึงใช้ใจบรรดาแรงบริหารประเทศให้สำเร็จมาได้อย่างหลายอย่าง ส่วนนายกรัฐมนตรีเป็นคนหนุ่มสาวที่ยังแข็งแรงผมเชื่อว่าท่านบริหารประเทศด้วยสติปัญญามีความอ่อนน้อมแต่หนักแน่นในหลักการยึดถือประโยชน์ของประเชศชาติมากกว่าครอบครัวและพวกพ้องประชาชนจะชื่นชมและยอมรับทั้งเองครับผมขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับโชคดีครับไม่ต้องตบเือครับไม่ต้องไม่ต้องตบเือครับ ต่อไปครับท่านนายกปีจะขอที่แจ้งครับเชิญท่านนายกปีครับค่ะเ,เรียนท่านประธานสภาที่เคารพและสมาชิกอันทรงเกียรติทุกท่านค่ะเชื่อว่าหลังจากนี้นะคะก็จะมีทางาสมาชิกทางฝ่ายค้านนะคะขึ้นมาอภิปรายในประเด็นต่างๆต่อจากนี้อีกหลายท่านนะคะแล้วก็ดิฉันก็พยายามจะ อบทุกๆหัวข้อนะคะจะได้มีความสบายใจเกิดขึ้นนะคะสำหรับสมาชิกหัวหน้าพักพระ่งคุชรัตพ่ออุโสนะคะเมื่อกี้ที่ฉันได้ฟังท่านพูดนะคะเราได้จับเวลาด้วยนาฬิกาตัวเองนะคะท่านพูดประมาณ10นาทีนะคะแล้วก็อยากจะบอกว่าที่ท่านสมาชิกอวุโสพูดเมื่อสักครู่นี้นะคะไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ